ทางช่องเป็นสื่อกลางแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ
18งวดไม่เคยพลาด
88 งวดบ่พลาดงวดก่อน
แต่ว่าวันนั้นจับบ่ถือที่พอ
นี่93อยู่บ่ ชื่อขามมากัน บ่เห็นที่เขียนที่93ที่
มีอยู่
เจ้าปัน
แต่ว่าแม่นอยู่จุดอยู่ดิ
รถ
แต่ว่าพ่อมันลืมจับ
14 ก็มี หยุดปั๊บ
จุดเก้าหลายอยู่แต่ว่าบ่จับใส่กันเนาะพอเนาะ
พอพูดแล้วเรียกว่าผิด
ลืมเนี่ย
เสียดายเนาะพ่อเนาะ
อันว่านี่ก็คือกันล่ะ
เอาไหมพ่อเอาไหม
วันนี้เขา50งวด
เอาสวัสดีครับพี่พอครับ
ครับสวัสดีครับ
ประวัติของเรื่องวันนี้เขา50กว่างวดบ่ผ่านเดี๋ยวให้มัน
สวัสดีค่ะ
ชุดนี้บ่พอ
ชุดนี้มือให้มัน
นับเข้าไปอีก
50 กว่างวดบ่ผ่าน ส่วนมันเก่าชุดนั้น88งวด
แล้วก็ไป
ชุดนั้น 88 งวดบ่ผ่านวันนี้เอา
เอาขาลงอีก
พระเอกที่นี่ลง
บ่มักซ้ำนี่
เมื่อไหร่เห็นมันเห็นมัน
เอาพ่อ
มันเขียนที่93ทีเดียวมันนี่93มัน คือมีว่าเด่น63มันมี83มันมี53มันมีพวกเขียน93ทีเดียว หามเอ้ยเนาะ บ่ผิดนี่รับผิดบ่นี่บ่ผิดแม่นบ่นี่
แม่นแม่นจ้าพ่อ
จุดให้อยู่
จุด93
เก้าก็มีสามก็มีเลขที่
นะ ชื่อคำมากัน
แม่นจ้า
มันขามมาหากันมันแลนกจอมาเลยเนาะพอเนาะ
อันนี้คือสถิติ
เรื่องเขาต้องชื่อคำมากันตัว
ค่ะแต่ว่าพันนั้น
เคยไปหน้าบ่เคยขามหัวบ่เคยขามมือขามมากันบอกกัน
บ่ได้จับ
มันจังบ่พลาด อันนี้ก็บ่พลาด
เนี่ย พี่พ่อบานนี่ เขียนใส่นี่ก็ได้นี่ เขียนใส่นี่เด้อให้ลูกบานงวดนี่ นี่ปากกาพ่อ
เพิ่นมาเอาเสียไหนแล้วเห็นบ่บ่คิดเป็นบ่
โอ้
ครับบ่ วันนี้เลขประวัติของมัน55งวดบ่พลาด
งวดเนี่ย
หลักเลข มันสิไปใส่เรียกนะ วันนี้โอ้คือสิมันมาปีใหม่เนาะงานเสียปีใหม่ยืนเนาะ
ปีใหม่แล้วพอ
วันนี้วันที่ 28แล้วพ่อ
วันนี้ 28แล้ว
28บ่
ครับ
ว่ายังอีก2มื้อจังออกบ่มื้อบ่แม่นตัวนี้มื้อฮื้อสิ
ครับ
มื้อเล็กออกเอาที่30เนาะ
ออกวันที่30ครับ
ให้เพิ่นได้ไปหาซื้อ YouTube แล้วส่วนเพิ่น
ให้เวลาเพิ่นจักหน่อยตัวพอ
โอ้ยไล่เขาไปกินมาแล้วล่ะชื่อท่านหมู ไล่เขาไปเสียหายมือแล้ว ครับเขียนไล่ เขียนออกก็ได้อันเดียวกันนี่ละ ไปก็ได้บ่รักอื่นดอก แล้วเดียวกันเมิด บ่เป็นนายก่อไม้เท่านึงนางก่อคนหนึ่งบ่เอา ให้คือกันหมดพวกไล่พวก ที่ยูทูบคือกันหมด
ตัวเดียวกันหมดบ่พอ
ตัวเดียวกัน
ว่ามีกักไว้ตัวนี้
บ่มีผิดบ่มีกลับ
พ่อขอในปากกาผมขันกับอันสมุดขันพ่อได้ตัวนั้นเขียนแล้ว
เอา
ครับผม
ของพอมีปากกา
ครับผม
เขียนหลอกให้ มันเป็นหลักฐาน เป็นหลักฐานพยาน
อันนั้นงวดวัน
อันออกไปแค่นั้นมันสิหลง เขียน
ที่16นี่พ่อ
ว่า มันก็เนาะ
แมนแมนมันสิหลง พ่อนั่นละหลงบาดนี่
นี่ที่30แม่นบ่
แม่นจ้านี่ละนี่ละวันที่30บ้าตัวใหญ่เราดินี่ของเรานี่ ของเราก็ตัวใหญ่แล้ว
อืม โอ้คักๆดีแล้วนี่
อ้าว
วันนี้นี่ วันอื่นมื้อนี่ สิมาหลงของหมู่
อ๋ออีพ่อสิลอกให้ไหมบ่
ลอกให้
เอาตัวใหญ่ๆคือเก่าเด้อพ่อเด้อ
มันสิเอาบ่ลอกก็ได้แต่ว่าสิไปมันสิลืมกันบ่ล่ะ
แม่นลืมแล้วพ่อ
เขียนให้
อันอยู่น้ำพ่อนี่แล้ว
เอาไปเบิ่งนอนกากับนางชื่อกามกาชื่อกันมาสิเด้อ
มีบ่
นักเรียนชื่อขามากันไม่มาด้วยกันเนี่ยก็บ่มาอีดีล่ะ ไม่มาด้วยกันเสียก็มาดิ ถ้าว่าจดไปเมื่อละไม่มาด้วยกันก็จดให้เมื่อ
มันน้อย มันน้อยมันน้อยส่วนสิมาแต่ที่จริงส่วนมากกับบ่มาน้ำกันแม่นบ่พอ
นี่เลยมาหรือบ่มาบ่รู้ไม่มาด้วยกันมาว่า
บ่จ้าบ่มา
ตัวบ่ขีดก็บ่มา
แม่นค่ะ
นั่น
โดนๆเนาะพอเนาะมันจังสิแล่นมาหากันเทื่อนึง
อันนี้ วันนี้สาธุเด้อปู่เอ้ยซอยเด้อ ว่าเรื่องหันจับเรียกบ่หมดกุโตเหลือแต่93ที่เดียวบ่ไปสร้างบ่
วัดบางหันปรากฏว่าจับเลขมาบ่หมดก็หลุดไปเนาะพ่อ
บ่เขียนลงตัวเดียวมาบ่หรอก พี่ลอยปองมาจังได๋ว่าซั่นดอก
แต่ว่า
ร้อยปัดแล้วบ่พอ
เราส่วนมากเราสิว่าระวังมันสิจอบร้อย
มา
ร้อยอีหลี
มันบ่ผิดดอกรักเลย แต่จังได๋ก็บ่ผิด รักแต่ผู้ขา ต้องมาล่ะหมุนพ้นมันก็แลมาหาเฮานี่ล่ะ ออกได้ล่ะด้วยงวดนี้เด้อบ่จุดก็หลายตัวอยู่ งวดนี้ บ่จุดเดี๋ยวนั้นมันตัวการมันน่ะมันขี้ดื้อใหญ่น่ะ เอาละเขียนให้
อ่ะเขียนตัวใหญ่ๆพ่อ
อ๋ออีพอเราสิเขียนให้แล้วพี่น้องกัน
วันนี้ถือ
วันนี้ถือแท้มันเนาะพ่อ
หนีไปรอดเอาวัตถุตัว
ไปไม่รอด
เอาวัตถุตัว
หนีไม่รอดงวดนี้
ไปบ่รอด ตายหัวน่ะสูญแล้ว <laughs>
เอาอีพอเราศูนย์หน่อยเด้อครับพี่น้อง
ศูนย์ก็บ่ศูนย์แน่หรอกศูนย์สองเที่ยนึงหรอก
02ท่อนแล้วบัดนี้ มันบ่ศูนย์แห้งเลยก็02ท่อนตัว หรือสิ03
05กับ04ส่วนละ
นั่น
มันมา ตัวใหญ่เนาะ
ตัวใหญ่รถพ่อ
ตาผู้เฒ่าคนบ่เห็นหง ตัวได้จุดก็สุนันทิมาเด้อ พี่น้อง ตัวเด้อบ่จุดก็ว่างเราอยู่หั่นล่ะแต่ว่าจุดให้อยู่ ตัวได้จุดตัวนั้นจุดหัวมันนี่แหละเบิ่งเอาเลย ลูกคนเบิ่งจุดผิดก็มีได้ไปซื้อถูกก็มี เพิ่นจุดถึงตัวว่าซั่น วันหนึ่งแม่ ว่าดอก93บ่แม่น บ่แม่นเมื่อใดเนาะ แล้วไปซื้อถือของเรา89เนี่ย
ออกถือคือเก่าบ่พอ
ถือคือเก่า จุดบ่จุดไหนยังไปซื้อยังซื้ออยู่ แล้วซื้อเดาไปเลย
ดวงเพิ่นดวงเพิ่น
ดวงเพิ่นแสดงว่าดวงดี
ดวงดีเนาะพอ
คนหลายคนคือว่า ผู้หนึ่งกับผู้หนึ่งโดน รักเรียกรับประกันเด้อ
รักเลข
รับประกันให้มา
หลักเลขรับประกัน
แท้ๆ 1,000,000%คือเก่าหั่นล่ะ
รักเลข
บ่มาด้วยกัน บ่มานำกันอยู่หั่นล่ะ
บ่มานำกันให้ยืนพ่อว่าให้หันติพ่อ
ปล่อยแล้วไป แล้วปวดขาเลยสิมาดอก เนาะ
ครับ
เอาละบัดนี้ประกบคู่ให้ชื่อข้างมากันเด้อ ชื่อแม่เสีย ชื่อข้างมากันบอกเพิ่น เคยมาเพิ่นดอกที่ข้างมากันอยู่บ่เช่าบอกเนาะ
ครับ
เพิ่นรู้จักกันยัง อยากเรียกก็บ่คือเพิ่นเด้อ มันสำคัญเนี่ยไม่มาด้วยกันเนี่ย คนมือแข็ง จะได้เจ้าเฮ็ดได้บ่เฮ็ดได้ อันนี้30เนาะ
ครับ
กันว่า 5เอาละ แล้วประกบคู่ให้ได้บ่เนี่ย คือคำเหมือนกัน กันอยู่หมด
งวดนี้บ่ให้พลาดบ่พอ
บ่ ให้พลาด ชื่อคนกลับ
ซื้อบ่ต้องกลับเลยบ่พอครับ
ชื่อง่าย
โอ้ยก็คักปานหยังเนาะซื้อบ่กลับ
เสียเงินหลายบ่ต้องกลับหัวมันหรอก คันกลับมันคือคนบ่เก่งว่ะ
แม่นอีหลีพอ
แล้วเงินแล้วสีเพชรนี่แหละเด้ก็พาลั่นให้ คือบ่ต้องกลับ
บ่ต้องกลับบ่พ่องวดนี้
คันกลับคือคนบ่เก่ง
คนกลับคือคนบ่เก่ง <coughs> เอาเลยพ่อเอ้ยเอาหนักๆรถ พี่น้องก็ได้
โอ้บ้านหมู่หนึ่ง ตัวเลขก็ได้ตัวเลขตัว ชื่อจำจุดเด้อ ตัวนี้จุดคู่ได้จุดชื่อรถ นั่นออกเนาะจะมาอยู่นี่เลยอยากฟัง
<laughs> ใจห้อนที่
มันจะไปใส่ เขาไม่หลายคู่หรอกมันตัวใหญ่ที่มันคือหลาย
ครับ
ถ้าเต็มกระดาษตัวใหญ่ตั้งแต่ว่าหลายตัวหรอก เนี่ย พวกสุดท้ายระวังเด้อ แถวสุดท้ายเนี่ย
แถวสุดท้าย
เอาให้หมด มึงกี่นี้ไปใส่
บานี้บ่ให้หลุด บ่ให้รอดป้อง
มา หนวดก้อนไม่เนี่ยเท่าตัวนี้ล่ะ มึง บ่จุกจุกหนวดก้อนเป็นสิล่ะ นะ อันนี้หาเรื่องหนึ่งมันบ่มา
จ้ะ
มันสิม่อยให้เฮาก็เรียกไปหลายๆ
พอตัวสุดท้ายเลขอย่างนั้นน่ะ
เลขสี่
เลขสี่ข้างหน้านั่นตัวใดนั่น
ห้า
บ่แม่ค่ะ ข้างหน้าเลขสี่น่ะศูนย์บ่จอดกัน04แล้วค่ะ
ศูนย์ตัวนี้ แบบนี้ พิเศษเด้อ ไปไม่รอด
ไปไม่รอดมันบ่พอ
ไปไม่รอด
พิเศษ 32กับ35
ไป คือทำจุดนั้น บ่หลาย1,000,000%นั่งฉายาหลบก่อน ไปไม่รอด
ไปไม่รอด
ไปไม่รอด เฮ็ด เอาใช่เอา
พ่อแล้วจับไปให้เด้อพ่อบัดนี้
เออให้
พ่อจับโซ่รถพ่อ
ดีพอแล้ว ยกตัวเลขเลยพอ
ไปไม่รอด
พ่อเอาไปอันเอาทั้งเครื่องนี่มาไกลๆจังสิพ่อ
จะบอก
เออเป็นแบนใกล้เอิกพ่อรถครับ
ครับครับครับโอเคครับ
ยังสิเนาะใช่เอา คือคำให้กัน ตัวเด่นคือตัวจุด ตัวเรียกว่าจุดคือจะนอนเล็กอ่อนแอ อ่อนแอมันก็มาได้คือกัน นะอย่าประมาทมันนะ เลขตัวที่ว่าจุด ที่หนึ่งกับห้ากับแปด แปดก็อยู่เลขกลุ่มสองหนึ่งกับห้าก็อยู่เลขกลุ่มแรก ที่อยู่เลขเขา เลขที่อ่อนแอ คนผู้คนเรียกว่า เลขตายเลขดับมันบ่ดับหรอกเลขดับบ่เป็น คันเอาออกมันก็บ่ถึง จะออกเสียได้ทีหนึ่งเลย นับก็บ่ฮอดไร่เสียแล้วอย่างเงี้ย ออกก็ได้คือเงินนอกออกบาทเดียวก็เหลือ99บาท
ครับ ครับบ่มันก็บ่ครบโลดติ
แม่นบ่ บ่ครบต้องให้มันครบสูตรเลย เลยประกบให้ น้ำเหียก็เก็บมาใส่ตัวเนาะ เงินก็ได้
ครับ
จึงสิพอบ่ลอยให้
ครับ
นี่ไปซื้อของเลย อ่ะนี่ครบสูตร
ครบสูตรงวดนี้จักเปอร์เซ็นต์กี่พอ
ครบสูตร แล้วที่สมมุตินั่นมาตามเรื่อง
ครับ
สมมุติว่ามันบ่ผิดหรอก
บ่ผิดสมมุติเอาโลดเนาะพ่อเนาะ
เราพื้นล้างนี่เอาไม้ชั่วก็ขึ้นมา
ครับ
เอาไม้ชั่วก็มา ชั่วโศกันก็แล่นมาตัวแรกมาหลักแรกบ่มีผิด55งวดเนี่ย
ครับ ครับโซคันไว้ก็บ่อยู่
ประวัติของเรา55งวดบ่ผิด
ครับ
ว่าตัว55งวดบ่ผิดหลายเติบอยู่เด้เนาะ
ครับ
งวดนี้คือ หลักมันเด้ ถามว่าหลักเลขแน่นอนที่สุด ในโลกนี้ ไม่คนเรียกหลักเลขคือเฮาดอก วิธีทำ อันนี้มันมาแล้ววิธีทำบ่บอก แต่ที่เนี่ยมันมาจังซี่บ่บอก
ครับ
คันบอกว่าได้ จะไปเฮ็ดเอา
คันบอกบ่ได้อันบ่พอ
วิธีทำ วิธีทำมันฮู้จักอีเฮาเฮ็ดมันก็บ่ฮู้แต่มันลงมาเบียบมันหลักมัน
ก็หมุนมาทางนี้
ให้แต่หลักให้
เล่าแล้วเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ
ซับอย่างเดียวเนาะมืออื่นนี่เนาะพอเนาะ
เด้อ
30
มือที่สำฮือ
อื้อ
ช้าเอา
พ่อไทยพ่อแน่เด้องวดนี้
ฮะ
พ่อมักตัวใดหลายที่สุดจ้ะ
มักจี
จ้ะ
มักเจ็ดแห้งวัน
มักเจ็ดแห้ง
มักเจ็ดกับสาม
มักเจ็ดกับสาม
กับสาม มักหลาย
สามเจ็ดนั่นล่ะ บาทเนี่ย
แต่ว่าเจ็ดบ่ถิ่ม เจ็ดกับสามหลาย หานี่ เป็น ตัวจังได้แต่ว่าบ่มาแต่ว่าตัวไหลเขาและปีมันรัดพระเอก
ครับ
อันผู้หญิงไปยืนพระเอกหัวลำ
นี่เรามักเจ็ดกับสามเราก็จับคู่ให้แล้ว
เห็นบ่
นี่คือสามกับเจ็ดนี่
มาเจ็ดกับสาม
มักเจ็ดกับสาม
หาเป็นตัวจอบหลุยที่พอ
หาจอบไหลด้วยเลือกเอาไว้
500ถ้ามาเสียบเขาน้ำโม
มีแต่หาเอเดีอยู่
สิบ่หาเจ็ดสามสบพอสามตัว
ประเทศไทย ไปที่ไหนล่ะมันพวกไปอย่างฉันหรอ เรียกว่าได้กลับด้วยเลยทุก
เรียกว่าได้กราบ
ไม่ถึงซื้อกลับ ซื้อปล่อยไปเลยบ่ลาง
ครับสืบปล่อยเลยนะครับ
ปล่อยบ่ลาง
โชว์โดนแล้ว พี่น้องเอฟ